สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ของเรา วันนี้จะชวนคุยเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับพระพิฆเนศเทพเจ้าที่หลายคนบูชาเพื่อความสำเร็จและขจัดอุปสรรคต่างๆในชีวิต แต่รู้ไหมว่าก่อนที่พระพิฆเนศจะเป็นที่รู้จักในแบบที่เราคุ้นเคยกันทุกวันนี้ มีเรื่องราวย้อนหลังไปไกลมาก ถึงยุคก่อนจะมีคัมภีร์ปุราณะเสียอีก ย้อนกลับไปในยุคคัมภีร์ฤคเวทซึ่งเก่าแก่กว่า 3,000 ปี ชื่อว่าคณปติ เคยปรากฏอยู่ในบทสวดของคัมภีร์นี้ด้วยนะ แต่จุดที่น่าสนใจก็คือคำว่าคณปติในยุคนั้นยังไม่ได้หมายถึงพระพิฆเนศแต่ใช้เรียกเทพอื่นๆที่มีบทบาทเป็นผู้นำ เช่น พระพฤหัสบดี หรือแม้แต่พระอินทร์ซึ่งเป็นเทพแห่งฝนฟ้าและสงคราม เพราะคำว่า คณะ แปลว่า หมู่คณะ และปฏิ แปลว่า ผู้นำหรือเจ้า รวมกันก็แปลว่า ผู้นำแห่งหมู่คณะ จึงไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าคือพระพิฆเนศแต่อย่างใด แต่เมื่อเวลาผ่านไปในคัมภีร์ไตตรียอัญญกะ ซึ่งเขียนขึ้นในยุคถัดมา ก็เริ่มมีการกล่าวถึงเทพดันตัน แปลว่า ผู้มีงา ซึ่งดูยังไงก็คล้ายพระพิฆเนศอยู่ไม่น้อย และที่น่าสนใจกว่านั้นคือ นักวิชาการหลายคนเชื่อว่า การบูชาพระพิฆเนศอาจจะมาจากการนับถือเทพช้างของชาวพื้นเมืองอินเดีย ก่อนที่ชาวอารยันจะเข้ามาตั้งถิ่นฐานเสียอีก ต่อมาในยุคราชวงศ์คุปตะ ราวพุทธศตวรรษที่ 10 ชาวอารยันก็เริ่มยอมรับและนับถือพระพิฆเนศมากขึ้น จนเกิดเป็นเรื่องเล่า ตำนาน และบทสวดต่างๆ อย่างที่เราพบในคัมภีร์ปุราณะ ซึ่งกลายเป็นภาพของพระพิฆเนศในแบบที่เราเห็นทุกวันนี้ เทพผู้มีเศียรเป็นช้าง พระหัตถ์ถือขนมโมทกะ และพระกรที่ยกขึ้นในท่าประทานพร ใครจะไปคิดหลักว่า กว่าที่พระพิฆเนศจะเป็นเทพแห่งปัญญาและความสำเร็จที่เรานับถือกันนั้น จะมีพัฒนาการผ่านกาลเวลายาวนานขนาดนี้ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามพอดแคสต์ไว้ แล้วพบกันในตอนหน้าที่เราจะไปต่อกันกับตำนานพระพิฆเนศในคัมภีร์ปุราณะ ว่ามีที่มาอย่างไร ใครเป็นผู้สร้าง และทำไมพระองค์ถึงมีเศียรเป็นช้าง ขอบคุณที่รับฟังค่ะ เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ